สวัสดีค่ะจีนะคะ วันนี้จีก็จะมาทำเมนู กุ้งอบวุ้นเส้น ฟังแล้วแบบเอ้ยเหมือนจะแบบยากหรือเปล่า แต่ว่าวันนี้เรามีตัวช่วยพิเศษ นั่นก็คือ นี่เลยย้งปูอบ
เรื่องอะไร
มันเป็นวุ้นเส้นอบกึ่งสำเร็จรูปนะคะ เขาบอกว่าทำง่ายมากแค่ ฉีกซองออกมา ข้างในมันจะมีเส้นกับตัวน้ำซอส ซึ่งเขาผสมมาให้เรียบร้อยแล้ว
นี่เรื่องอะไรอ่ะนะนี่เรื่อง
เราก็แค่แบบเอามาผสมกัน แล้วก็ สามารถนำเข้าไมโครเวฟก็ได้ แล้วก็มันก็เขาเข้าไปเวฟประมาณนี่เขาเขียนไว้ เวฟประมาณแบบ 7 นาทีมันก็จะ
ที่ว่าซื้อเมื่อก่อน
สามารถกินได้เลย
เรื่องที่ว่านางเอกตาสวยๆอ่ะ
เดี๋ยวเรามา ทำกันเลยดีกว่า เส้นกับตัวน้ำซอสที่เขาปรุงมาให้เรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าอร่อยมาก
เรื่องอะไรชื่อเรื่องอะไร
นี่
โอ้โหบู๊เนี่ย แล้วตอนเช้ากินปูแบบตอนเที่ยง
ก็จะใส่ น้ำ
อืมวันนี้ว่าถ้าแบบข้าวผัดกับไอ้แกงบูก็อร่อยแล้วนะ
เห็นไหม ในน้ำ นี่ก็เป็นกระเทียม
วันนี้
และผักชีที่มีอยู่อันน้อยนิดของเรา
ผมกินอะไร
เราก็ จะใส่เพื่อแบบเป็นกิมมิคนิดนึง คือเราเป็นคนชอบกินกระเทียมไง เราก็เลยอยากใส่ ซึ่งจริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้มันอร่อยอยู่แล้ว เขาบอกว่า ห้ามร้องเพลงตอนทำอาหาร เพราะว่า ร้องเพลงตอนทำอาหารแล้วจะมี แฟนแก่ ไม่เป็นไรเราชอบคนแก่ มัน
ตอนไม่เป็นแบบ